สี่สิบเอ็ด จังหวัดรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใด จังหวัดใดบ้าง และจะตกหนักตกแรงแค่ไหน ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะสังเกตเห็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนน้อยแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ส่วนมากบริเวณด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้โดยในค่ำคืนวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนครราชสีมาสุรินทร์อุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราด เพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลา พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่รับลมมรสุม จะมีฝนฟ้าคะนองมากที่สุดอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย ในช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน บางช่วงเวลาจะมีความร้อนอบอ้าว และจะมีฝนตกโปรยปรายลงมา อาจทำให้หลายๆท่านปรับตัวไม่ทัน เป็นไข้และไม่สบายไปได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ